ชาว Facebook ทั้งหลายแล้วก็บริษัท YouTube ที่คุณตั้งขึ้นเอง ทีนี้ผมตั้งขึ้นกับบริษัท dtac นะครับ สำหรับเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปก็คือง่ายๆว่าคนที่ชื่อบุญเตรียมช่างดี ไปอยู่ที่ไหนโกงหมดครับ ไอ้นี่ น้องมันชื่อประพจน์ช่างดี ประพัฒน์ช่างดี แม้กระทั่งโรงงานศรีตรังยางพาราหลานสาวมันก็คืออิปิยพรธานีเนียมเหมือนเดิมแหละปิรดาธานีเนียมกิติชาธานีเนียมเหมือนเดิม จำไว้นะครับ ไอ้คนกลุ่มนี้แหละจะพาประเทศไทย ให้มันห่วยแตก จำไว้นะครับ กูยังจำคำมึงได้นะมึงบอกว่ามึงโกหกปริญญาตรีมาเยอะนะบุญเตรียมช่างดีบอกควยบอกโคตรแม่งบอกควยเอ้ย
มึงจำไว้บักคุยบุญเตรียมช่างดี มาอยู่ที่ไหนแม่งโกงหมดไอ้ควายเอ้ย ลูกดีช่างชั่ว เย็ดแม่งไอ้ควาย ที่ของสำนักพระราชวังสกลนคร เพราะหลังว่าจะมาดูนะ ตอนนี้จะทำพระตำหนักภูพาน เลยนะ ถนนเส้นนี้เป็นทางวัวทางควาย เพื่อที่จะไปกาฬสินธุ์ มึงดูเรื่องดงธนาคารนะ ถ้ามึงตีสี่เหลี่ยมแล้วกินถนนด้วยมึงเป็นบ้าเหรอ ฮะ แล้วดงธนาคาร มึงบอกว่าหาจุดศูนย์กลางให้ได้ แล้วก็ตีเป็น นาฬิกา นาฬิกายุโรปนะดูเยอะลูก ดูเยอะลูกนะ ดูแบบนี้กู
เอาขึ้นมาบักลั่ว เอาลูกชายขึ้นมาสิ ที่คุยกับอีน้อยกาญจนาชนะแคนนะเฮ้ย เอาขึ้นมา
Google Map สำนักพระราชวังจุดศูนย์กลางอยู่ที่ Google Map ห้ามข้ามถนนนะนั่นแหละคือที่ของสำนักพระราชวัง ที่ของสำนักพระราชวังสกลนคร ฝรั่งว่าจะมาดูนะ ตอนนี้จะทำพระตำหนักภูพาน
แล้วทีนี้ก็ไปเอาดูลูกมันดีๆหน่อยนะเว้ยลูกมันน่ะบอกบุญเตรียมช่างดี ประพจน์ช่างดี ประพัฒน์ช่างดี ทหารเสือราชินี ที่มันไปเย็ดไว้แล้วเลี่ยราดน่ะเข้าใจหรือเปล่า แล้วมาบริหารประเทศไทยน่ะ ดูไว้ดีๆหน่อยนะเว้ยไอ้ควายเอ้ยไอ้เย็ดแม่งไอ้กรีดเลือดไอ้ควาย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เย็ดแม่งคุย